เชับชับอยากจะคล้องขาม,ขมากับพ่อป่านั่นนะเชียงจะคล้องขามาาแล้วเโอ้ยเกือบลืมตัวนพีโนโลงลืมตัวไลน์หมดแดดนะกับก่อนอย่าลืมเนะ้ะกดกดติดตามานะกลับก่อน กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมินี่อยู่กับซองเล่บ้าน่าสตูดิโอเนาะมือนี่เล่สิพาทุกคนมารักมันเผาเนาะมันเผาเขาตามสวนนี่เลยเนาะมาเล่มาเล่มารักกันเลยนะจดมันเผาอ๋อหอดเลยพี่น้องเฮ้ยจะคลองเขาเห็นมันี่ป๋า quá nhảy bên nhảy lên những cái khoan hưng Thấy. nhạc quê ui xeo lê lái mùi này Bây, bưng thằng phụ nữ nó Nè, Wow Phải, วหัวนี่กันยัยหึกันเนาะยาฮูนี่โอได้ซ้หัวไปไปทำพูอีก ๆๆนี่ปอหัวนี่พอดีกัดเลยไปที่หัว,วเดี๋ยวสีพาไปฮะแ,นแน่นั้นอีกเนาะเชี่มือนี่ประมาณสิบหัว โสดีดีดีได้ทั้งมันเผาได้ทั้งเผือ,อกพี่เนาะแต่คองเขามาเห็นมาจักโอ้นี่สุด,ดยอดเลยดูยดยดยอโอ้โหโอ้ปลูกไบท์ลายพี่เนาะไปดูกันนะพี่

โอ้พี่พี่มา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 พี่มาพี่พี่มาเบ่งกบมานี่โอ้ใหญ่เลยโอ้เบิ้งสิกวฉโอ้ปุ๊ใหญ่เลยท่านผู้ชมว้าว เนื่ยไลเอาหัเฮ้ยายาฮูหน่่หว่าเลยเฮ้ยมาเด้อมาเด้อมาลักนกัน ผักหรือพนะ่อเลยเนาะนี่แซาอีกหัวหนึ่งที่กินให้เบิง้งด้วยหัวนี้เ้ยนี่ต้องปอกก่อนเนาะ วานวานฮึฮอใครอยากมาลักน้ำครับคอมเมนต์ใต้คลิปเด้อเดี๋ยวสิพามาลักไลายลยแทนเขาปลูกควายืึ Oh, no. มีมใหญ่ใหญ่ว้าว <Wow. S 1> บแบอยากจะคล้องขามาก,กับพ่อปนัน เชียงเจ้าของเข้ามาแล้วเนี่ยคลิปนี้ก็ขอจบสนิทได้พี่น้องเด้อะขันมากอย่าลืมกดไลค์กดแซ่ดก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องเรบาน่าสตูดิโอนัมเด้อร์สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายอุเจ้าของเข้ามาแล้วโเกือบลืมตัวนี้พี่น้องลืมตัวไรหนุ่บดได้เนอะกลับก่อนอย่าลืมเด้อกดกดติดตามานะกลับก่อน